ดี๋ยวก่อนก็ได
สวัสดีครับ ตอน้นี้เป็นกรรมวิธีการ
เดี๋ยวอีกสักพักก็ได้ให้มันใสๆสักหน่อย
มันยังไม่ได้อันนี้เลย
ทำบัวลอยนะครับ เริ่มจากต้มน้ำให้เดือดนะครับ เสร็จแล้วใส่เม็ดบัวลอยลงไป จากนั้นรอเม็ดบัวลอยมันลอย เฮ้ยลอยแล้วนี่
แล้วก็ใสๆใสๆครัวคุณกุ้งชิมดูตามมาชิมดู
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
แล้วเราก็
ทนประมาณนะ
ตักใส่น้ำเย็นนะครับ แช่ไว้ จากนั้นเราจะเคี่ยวกะทิชาวเกาะ
เห็นไหมนะ
บอกเขาด้วยว่าเกาะสมุย
ก็ ต้องเกาะสมุยเนาะ
ชาวเกาะใช่ป่าวะ
นั่นแหละ
อ่ะอันนี้ด้านหน้า
กะทิต้องมีชาวเกาะอย่างเดียวมั้ง
ใส่กลิ่นใบเตย
เกาะชาวเกาะเกาะอะไรไม่รู้ครับ
นี่นี่เริ่มเริ่ม
จะเกาะอะไร
นี่
ออก
ก็เกาะ
มันลอยแล้วนะครับ เราจะ
รอลูกใหญ่ๆอ่ะลูก
ชิม
เดี๋ยวรอแป๊บนึง ไม่ชิม แต่ดูดูได้อยู่
ดูนะ
ครับ
โอ้ย
อ้าว
เอาพี
อ้าว
ตาย
ชีพ
ตายเลยทีนี้
อยากกินจัด
อ้าวเฮ้ยมีตัวพีชีพครับ
คนละตัวกับเมื่อกี้นี่นะ
พีชีพเพื่อชาติ
อ้าว มันมีหลายตัวเหรอ
เออตัวนี้สีทองกว่านะ
หนุ่มโม่เลย
เออส่งไหมสองสองนี่ไหม
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
เออ
กับคลิป เคี่ยวกะทิครับนะขอบคุณครับ